สวัสดีครับ เล่าเกมกัน Nextom คลิปนี้อยู่กันในเกม Battle Night กลางวันหลับกลางคืนลุย วันนี้จะมาคุยถึงกิจกรรมที่มีชื่อว่า กิจกรรมเงินรางวัล กิจกรรมนี้ครับจะมีทั้งหมด 7 วันด้วยกัน ในการจะรับของรางวัลของกิจกรรมนี้ครับเราต้องไปทำ ภารกิจครับ ซึ่งมันจะผูกพัน กับภารกิจรายวันที่เราต้องทำอยู่แล้วในทุกวัน ก็คือกรมตำรวจชายแดน ปกติครับกรมตำรวจชายแดนเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้วนะทุกวัน วันละ 4 ภารกิจด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วในช่วงปกติครับที่ไม่ใช่อยู่ในกิจกรรมเนี่ยตัวผมเองก็จะรีภารกิจต่างๆครับเพื่อหา 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คืออย่างแรกคือเพชรนะอย่างที่ 2 คือเม็ดสีม่วงๆครับที่ไว้อัพดาวตัวละครวัตถุพลังงานทั้ง 2 อันนี้ครับโดยที่ผมจะไม่สนว่ามันเป็นภารกิจสีอะไรนะผมขอแค่มี เพชรหรือว่าวัตถุพลังงานเนี่ยผมก็จะกดนะครับรับภารกิจทันที แต่หากอยู่ในช่วงกิจกรรมครับสิ่งที่เราต้องทำกับ ภารกิจรายวันครับตำรวจชายแดนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรีครับโดยไม่สนของ ว่ามีอะไรครับให้เรามาเน้นที่ตัวของสีของภารกิจครับว่าต้องเป็นสีม่วงครับ เนื่องจากว่าตัวภารกิจเงินรางวัลเนี่ยเขาจะนับความสำเร็จเพื่อเอาไปแลกรางวัลเนี่ย จาก จำนวนสีของภารกิจที่เราทำผ่านครับ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกๆครับมันจะง่ายครับเขาอาจจะใช้คำพูดว่า ทำภารกิจสีขาวขึ้นไป นะ4ภารกิจก็จะผ่านครับก็จะได้ทั้งภารกิจที่เป็นสีขาวสีเขียวสีฟ้าหรือสีม่วงทำอันไหนก็ได้ก็จะผ่านหมด ในระดับที่สูงขึ้นไปครับอาจจะเป็นภารกิจสีฟ้าขึ้นไป หรือสีม่วงขึ้นไปเนี่ยทำให้ภารกิจที่ต่ำกว่านั้นนะไม่สามารถผ่านได้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ทำสีม่วงอย่างเดียวเลย มันก็จะผ่าน ทุกภารกิจเลย และอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นส่วนต่างระหว่างสีม่วงและสีอื่นก็คือ ตัวของกุญแจมือครับเมื่อเราผ่านภารกิจนั้นนะครับจะได้รับกุญแจมือหากเป็นภารกิจสีม่วงเนี่ยเราจะได้ถึง3กุญแจมือหากเป็นภารกิจสีฟ้าเนี่ยจะได้กุญแจมือเดียวนะครับส่วนสีอื่นเนี่ยจะไม่รับกุญแจมือเลย ซึ่งตัวกุญแจมือนี้ครับเราจะใช้ในการไปแลกของรางวัลครับในร้านค้าเงินรางวัล เดี๋ยวเราจะไปดูของรางวัลครับที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้ อย่างแรกเลยครับก็จะเป็นนาฬิกาทรายบิดเบี้ยวครับที่ใช้ในการรีตัวละครของเราให้กลับไปเป็นเลเวล1ใหม่ครับใช้สำหรับเวลาเราจะเปลี่ยนตัวละครที่เราจะใช้งานครับ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือที่ผมเน้นเลยก็คือเป็นกล่องเลือกตัวละครสีฟ้าอันนี้ครับ ซึ่งในกล่องนี้ครับจะมีตัวละครที่เราสามารถใช้งานได้ดีในตอนต้นเกมครับหรือว่าเราผ่านช่วงต้นเกมไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวละครพวกนี้ครับไปเป็นอะไหล่ในการกินให้กับตัวละครที่เราจะใช้งานนะครับในการอัปเกรดตัวละครนั้นๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าไอ้ภารกิจเงินรางวัลอันนี้ครับผมมีวิธีการเล่นอย่างไรกันบ้าง โดยเงื่อนไขของการที่เราจะได้รับกล่องสีฟ้านี่ครับเราต้องผ่านภารกิจสีม่วงทั้งหมดเนี่ย30 ภารกิจด้วยกันครับในเวลาทั้งหมด 7 วัน โดยปกติแล้วครับภารกิจนี้เราจะรับมาฟรีๆเลยก็คือวันละ 4 ภารกิจด้วยกันครับ หน้าที่ของเราก็คือการรีครับตัวภารกิจเนี่ยให้กลายเป็นสีม่วงครับแล้วเราก็กดรับภารกิจ ซึ่งเราจำเป็นต้องรีให้ครบทั้งหมด 4 อันนะครับ เพื่อให้ได้รับภารกิจสีม่วงครบใน 1 รอบ 1 วันเนี่ยทั้งหมด 4 อันด้วยกัน โดยเราจะใช้กระสุนนะครับที่เราสะสมมาเนี่ยในการรีซึ่งผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าคุณต้องเก็บกระสุนเท่าไหร่ครับถึงคุณจะทำภารกิจได้ครบนะเพราะมันแล้วแต่บุญแต่กรรมกันเลยทีเดียว หากกระสุนขึ้นหมด อีกสิ่งหนึ่งที่มันสามารถรีได้นั่นคือเพชรครับ โดยเฉพาะเวลาที่บางคนเนี่ยจะเอาเพชรไปสุ่มตัวละครผมก็ไม่แนะนำนะผมแนะนำให้เก็บเพชรไว้เยอะๆครับให้มากที่สุดครับเพราะเพชรเนี่ยมันใช้กับหลายๆกิจกรรมครับ คราวนี้ครับเรามาดูจำนวนภารกิจครับหากเราทำวันละ4ภารกิจ ครบทั้งหมด7วันเนี่ย เราจะผ่านภารกิจได้ทั้งหมดเนี่ยคือ28ภารกิจด้วยกัน ตามที่เราเป้าหมายที่เราต้องการคือเราต้องการภารกิจสีม่วงทั้งหมด30ภารกิจแสดงว่าเรายังขาดอีก2ภารกิจด้วยกัน วิธีการที่เราจะเพิ่มครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้อง ใช้ไอเทมที่มีชื่อว่าตาตำรวจครับในการเปิดภารกิจใหม่ขึ้นมาครับหลังจากภารกิจนั้นจบไปแล้วครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้จำนวนภารกิจสีม่วงครบ30ภารกิจ ในเวลาทั้งหมด7วันด้วยกันเนี่ยครับเราก็จะสามารถได้รับกล่องสีฟ้าเลือกตัวละครแล้ว ส่วนไอเทมอื่นครับที่มันอยู่เหนือกว่ากล่องสีฟ้าขึ้นไปก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่ามีตัวของตราตำรวจ หรือว่า ตัวของกระสุนหรือเพชรเนี่ยที่มากพอไหมที่เราจะไปสุ่มครับรีตัวภารกิจให้ได้เป็นสีม่วงเนี่ยเพื่อรับของรางวัลที่สูงขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ที่ของของแต่ละคนแล้วครับ ส่วนอีกหนึ่งอันครับที่ผมจะโฟกัสเมื่อกิจกรรมเงินรางวัลนี้เข้ามานั่นก็คือร้านค้าเงินรางวัลครับ ซึ่งเราเนี่ย จะสามารถเอากุญแจมือที่เราเก็บสะสมมาจากการทำภารกิจเนี่ยตำรวจชายแดนนะครับ เอาไปแลกได้ โดยของที่ผมจะมาเลือกแลกครับในร้านค้าเงินรางวัลนั่นก็คือ อุปกรณ์ครับประจำตัวของตัวละครครับที่เราใช้ ซึ่งอุปกรณ์1ชิ้นครับเราต้องใช้กุญแจมือถึง150อันครับ ในการแลกของได้1ชิ้นโดยเพื่อนๆจะต้องมาเลือกดูครับว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยมันอยู่ในกล่องไหนนะครับมันมีหลายกล่องนะเพื่อนต้องดูดีๆนะครับมันไม่ได้ใช้ได้ทุกกล่องนะว่าตัวละครที่เรามีเราต้องดูว่าตัวละครเราอยู่กล่องไหนเพื่อก็เลือกเอาครับแต่1กล่องเนี่ยมันใช้กุญแจทั้งหมดเนี่ย150อันด้วยกัน ถ้าเราทำภารกิจตามปกติเลยคือวันละ4ภารกิจและเป็นสีม่วงทั้งหมดครับ เราทำ7วันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ28ภารกิจนะ ภารกิจละ3กุญแจมือเราได้ทั้งหมด84กุญแจมือ อันนี้คือจำนวนกุญแจมือครับในตอนที่เรายังไม่ได้ทำกิจกรรมเงินรางวัลเพื่อรับกล่องสีฟ้านะเพราะอันนั้นเราจะบวกไปอีก2ภารกิจ นะให้ก็จะกลายเป็นทั้งหมดบวกอีก6กุญแจมือก็จะกลายเป็นทั้งหมด90กุญแจมือที่เราจะได้ในกรณีที่เรา ทำภารกิจเงินรางวัลเพื่อเอากล่องตัวละครสีฟ้า เราก็จำเป็นครับจะต้องหาเพิ่มอีกครับ จากจำนวน150กุญแจมือเนี่ยลบไป90เหลือ60กุญแจมือเราต้องหาเพิ่มอีก60กุญแจมือ ในกรณีภารกิจสีม่วงครับ1ภารกิจเนี่ยได้3กุญแจมือเท่ากับเราต้องทำภารกิจสีม่วงเพิ่มอีก20ภารกิจด้วยกัน รวมๆแล้วนี่คือเราต้องทำภารกิจสีม่วงเนี่ยในตอนที่เริ่มตั้งแต่0กุญแจมือไปถึง150กุญแจมือเนี่ยเราต้องทำภารกิจสีม่วงทั้งหมดเนี่ย50ภารกิจด้วยกัน หากเราเอา50ภารกิจเนี่ยมาหารทั้งหมด7วันเนี่ยจะตกต่อ1วันเนี่ยเราจำเป็นต้องทำขั้นต่ำอยู่ที่ 7-8 ภารกิจต่อวัน ตัวเลขมันเริ่มเยอะแล้วครับมันเริ่มจะงงแล้วนะเอาสรุปง่ายๆครับตามที่ผมใช้แล้วกัน เริ่มที่ภารกิจเงินรางวัลที่เราจะเอากล่องตัวละครสีฟ้าก่อนแล้วกันครับ อันนั้นคือใช้30นะครับภารกิจสีม่วงครับผมก็จะดูว่าผม มีตราตำรวจถึง2อันหรือเปล่า ถ้ามี2อันขึ้นไปเนี่ยผมก็จะเล่นนะครับเพื่อเอากล่องตัวละครสีฟ้าครับแต่หากไม่มีตาเลยเนี่ยผมก็อาจจะเล่นนะครับ อีกแค่20ภารกิจสีม่วงนะครับผมก็จะพอไว้เก็บทรัพยากรไว้เล่นในกิจกรรมรอบหน้า ตัวนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ คราวนี้เราจะไปดูกันที่ ร้านค้าเงินรางวัลครับ อันนี้ก็คือก่อนที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ ตัวกิจกรรมนี้เพื่อเอากุญแจทั้งหมด150กุญแจมือด้วยกันเนี่ยผมก็ต้องดูก่อนขั้นแรกก่อนครับว่าผมมีเนี่ยไอ้ตาตำรวจเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่22อันหรือเปล่า ถ้ามีไม่ถึงเนี่ยผมก็ไม่ได้มาสนใจตัวร้านค้าเงินรางวัลนี้ครับก็รอในรอบต่อไป อีกอย่างหนึ่งครับก็เป็นตัวแปรครับที่เราไม่สามารถกำหนดได้นั่นก็คือตัวของกระสุนในการรี เพื่อหาภารกิจให้กลายเป็นสีม่วงนะครับ คือเราไม่สามารถบอกได้ครับว่าใช้กระสุนเท่าไหร่ครับในการจะรีให้เป็นสีม่วงในทุกครั้งนะครับ ถ้าหากกระสุนไม่พอเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้เพชรครับเพื่อผมจำไม่ได้ว่ารีครั้งหนึ่งมันใช้20หรือ50ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งครับที่เราจะต้องตัดสินใจให้ดีครับว่าเราจะเลือกนะครับ ทำภารกิจในรอบนี้หรือเปล่าครับถ้าเกิดเราคิดแล้วมันไม่พอเนี่ยเราก็เก็บสะสมได้ครับเพราะไอ้ภารกิจเงินรางวัลเนี่ยมันก็จะวนมาเรื่อยๆครับสับไปสับมา มันก็จะสับไปสับมากับพวกภารกิจโรงหนังซีม่านะครับอันนั้นก็จะต้องใช้นะครับตั๋วในการสุ่ม ภารกิจเช่นกันครับแล้วก็อาจจะใช้เพชรด้วยนะก็จะสับไปสับมาสองอันนี้แต่ถ้าอันที่เป็นซีนีม่านั้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ เล่าเกมกันในคำคลิปนี้ครับ เล่าการเล่นกิจกรรมเงินรางวัลของผมนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับ ไม่มากก็น้อยครับ เพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์หรือกดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรือหากมีคำถามข้อเสนอแนะคำติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ เล่าเกมเป็นคำคลิปนี้ครับ Battle Night ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับ